ชาวตำบล NONMAKMUN ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง พัฒนางาน ประสานสามัคคี ในวิถีพอเพียง นายสุริ จันทร์นอก ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การศึกษาสูงสุด ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คุณลักษณะเฉพาะของบุคคล นายสุริ จันทร์นอก เป็นผู้มีความประพฤติดี โดยการยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมในการปกครองบุคคลที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวม ช่วยเหลือทางราชการและประชาชน พูดจริง ทำจริง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นำหลักประชาธิปไตยมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยการรับฟังปัญหาและรับฟังความคิดเห็นของราษฎร มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เสริมสร้างการทำงานให้ประสบความสำเร็จ คือ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ดูแลเอาใจใส่ราษฎร ทำงานเชิงรุก มีการวางแผนในการปฏิบัติงาน ด้านการอำนวยการ จัดระบบงานด้านธุรการ การรับจ่าย เก็บรักษาเงิน และทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารต่างๆ จัดเรียงแฟ้มเอกสารเป็นหมวดหมู่ โดยการจัดทำทะเบียนคุม ให้มีระเบียบ สะดวกแก่การหยิบใช้งาน พร้อมทั้งดูแลรักษาซ่อมแซมทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายอย่างสม่ำเสมอ แจ้งข้อราชการ ประกาศ ระเบียบ กฎหมาย และนโยบายของรัฐ ไปประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ โดยการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชุมหมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน และผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของหมู่บ้านและตำบล เช่น กลุ่มราชสีห์ NONMAKMUN กลุ่มเรารัก NONMAKMUN งานเกษตร NONMAKMUN สื่อสารประชาสัมพันธ์บ้านศิลารัตน์พัฒนา เป็นต้น ด้านการปกครองและการรักษาความเรียบร้อย มีการจัดทำกฎระเบียบ ข้อบังคับของหมู่บ้านที่เป็นเอกสารให้ลูกบ้านทราบ จัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย เช่นการรณรงค์ไปใช้สิทธิเลือกตั้งในทุกระดับ รณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้งสภาท้องถิ่น ได้จัดตั้งคณะทำงานด้านยาเสพติด ผู้ประสานพลังแผ่นดิน ยี่สิบห้า ตาสับปะรด เฝ้าระวังยาเสพติด โดยการบูรณาการร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน อสมในหมู่บ้าน มีหน้าที่รับผิดชอบประกอบด้วย ตาสับปะรดหนึ่งคน ร่วมกับ อสมหนึ่งคน และกมหนึ่งคน รับผิดชอบ ห้าถึงสิบ หลังคาเรือน ติดตามสอดส่องดูแลร้านเกม โต๊ะสนุกเกอร์ สถานประกอบการ แหล่งมั่วสุมในชุมชน ไม่ให้ทำผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง และติดตามผู้ที่ผ่านการบำบัด คืนคนดีสู่สังคม ช่วยเหลือด้านอาชีพ ด้านการศึกษา เป็นต้น และมีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ติดตามผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษา เดือนละหนึ่งครั้ง มีการบูรณาการร่วมกับอำเภอ ทหาร ตำรวจ ทหารพราน เจ้าหน้าที่อส และชุดรักษาความปลอดภัยชรบ เจ้าหน้าที่อสม พร้อมชุดปฏิบัติการประจำตำบล การตั้งจุดตรวจจุดสกัดประจำหมู่บ้าน จำนวน หก จุด ปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อปฏิบัติการกวดขัน สอดส่อง และเฝ้าระวัง เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมายของพื้นที่หมู่บ้านชายแดน ทำให้ปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่ลดลงในรอบปีที่ผ่านมา จัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ อยู่เวรยามตั้งจุดตรวจ เพื่อตรวจตราแปลกหน้า ตรวจอาวุธ ยานพาหนะ ยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย และคอยสอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อย ภายในหมู่บ้านและตำบล จัดตั้งเครือข่ายข่าว ครอบคลุมทุกหลังคาเรือน ในการป้องกันเหตุร้าย ป้องกันเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคงตามแนวชายแดนของชาติ และรายงานให้นายอำเภอทราบอยู่เสมอ จัดตั้งชุดปฏิบัติการหมู่บ้านและตำบล ที่มีความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอุบัติเหตุ โดยการบูรณาการร่วมกับอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบล ทหาร ตำรวจ ผู้ใหญ่บ้าน และอพปรหมู่บ้าน ได้อย่างเข้มแข็ง ตลอดจนมีเครือข่าย มีวัสดุอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย มีเครือข่ายที่รายงานข่าวภัยพิบัติได้อย่างรวดเร็ว และเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ประนีประนอมข้อพิพาท เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในท้องที่ สร้างความรัก ความสามัคคีในชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน จัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ โดยให้ผู้นำชุมชนของแต่ละหมู่บ้าน และอาสาสมัครเป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐ ร่วมทำเวทีประชาคม เปิดโอกาสให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ร่วมคิด วิเคราะห์ปัญหา ศักยภาพ และความพร้อมของหมู่บ้าน ร่วมกันแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอต่างๆ และจัดระดับความเร่งด่วน เพื่อนำมาวิเคราะห์หาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของหมู่บ้านและในชุมชน อย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นกรอบกำหนดการจัดทำแผนของหมู่บ้าน เพื่อดำเนินการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรม ในแผนพัฒนาหมู่บ้าน พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนแผนงานโครงการต่างๆ ที่เป็นความต้องการของหมู่บ้าน ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ นายสุริจันนอก กำนันตำบลโนนหมากมุ่น ได้เป็นครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ภายใต้กิจกรรม เดินตามรอยพ่อด้วยความพอเพียง ความพอมี พออยู่ พอกิน และพอใช้อย่างสร้างสรรค์ เกื้อกูลประโยชน์ต่อตนเอง และสังคมอย่างสมดุลและยั่งยืน การส่งเสริมกิจกรรมการลดรายจ่ายและสร้างรายได้ในระดับครัวเรือน ส่งเสริมให้คนในครอบครัวมีการจัดทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายเป็นประจำ ส่งเสริมให้มีกลุ่มพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลโนนหมากมุ่น โดยมีการจัดตั้งกลุ่มโอท็อปจำนวน สิบสี่ กลุ่ม เช่น กลุ่มจักสานบ้านโนนสูง กลุ่มทอเสื่อกรกบ้านอ่างศิลา เป็นต้น การส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เช่นการทำน้ำยาล้างจาน มอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว ฝึกอาชีพในการทำไส้กรอก บูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน โดยมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน มีการต่อยอดโครงการต่างๆ ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล เช่น โรงผลิตน้ำดื่มรุ่งเจริญ ชุมชนบ้านโนนสูงประชารัฐ ปั๊มน้ำมันประชารัฐบ้านอ่างศิลา ประปาประชารัฐ บ้านศิลารัฐพัฒนา ร้านค้าประชารัฐ บ้านโนนหมากมุ่น บ้านกุดผือ และบ้านหนองจาน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ส่งเสริมให้ประชาชนได้พัฒนาตนเอง ฝึกอาชีพ ดูแลลูกบ้านให้มีความสามัคคี ดูแลผู้สูงอายุผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับบริการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง โดยการยึดหลัก ห้า อาร์ ได้แก่ Reduce การลดปริมาณขยะ Reuse การนำมาใช้ซ้ำ Repair การซ่อมแซมให้สามารถใช้งานต่อได้ Reject การหลีกเลี่ยงใช้สิ่งที่ก่อให้เกิดมลพิษ และ Recycle การแปรสภาพและหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์หมู่บ้าน โดยใช้กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นกลไกในการขับเคลื่อนกิจกรรม มีการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน อนุรักษ์ สงวน คุ้มครอง ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยว มีการจัดตั้งหมู่บ้านโอท็อป นวัตวิถีบ้านโนนสูง มีการจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกับอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล NONMAKMUN และเจ้าหน้าที่อสม ในการขับเคลื่อน เช่น คัดกรองวัณโรคด้วยการตรวจเอ็กซเรย์ การป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยการเรียนรู้ร่วมกัน ร่วมเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนในพื้นที่ ร่วมระดมทรัพยากรในการทำนุบำรุงศาสนสถาน เช่นการสร้างกุฏิ สร้างศาลาการเปรียญ และฌาปนสถาน เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยใช้วัดเป็นศูนย์รวมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ในด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมชุมชน ได้ใช้กลไกการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากรุ่นสู่รุ่นเพื่อสืบสานประเพณี เช่น การทำบุญเบิกบ้าน บุญพระเวสสันดร เป็นต้น การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน โดยเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมให้จิตอาสาได้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง การส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ในจังหวัดสระแก้ว โดยการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทย ผลการดำเนินโครงการก่อให้เกิดการส่งเสริมวินัยทางการออมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ การแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ เช่น สนับสนุนและส่งเสริมการลดต้นทุน ปัจจัยในการผลิตด้านการเกษตร เพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ ในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานราก และส่งเสริมการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม มีการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดประจำหมู่บ้าน จำนวน หก จุด ปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กวดขันสอดส่อง และเฝ้าระวัง เพื่อป้องกันการอาชญากรรม ยาเสพติด การลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมาย มีการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และการเกษตร และสามารถกักเก็บน้ำได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตำบล NONMAKMUN จัดทำโครงการโคกหนองนาโมเดล เพื่อให้ประชาชนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขประชาชนในพื้นที่ โดยใช้หลักประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น สร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน รับฟังปัญหา ความเดือดร้อน ทุกข์สุข และความต้องการที่จำเป็นของราษฎร แจ้งต่อส่วนราชการ หรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการแก้ไขหรือช่วยเหลือ บูรณาการความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานราชการที่เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ เอาใจใส่ในการตรวจตราท้องที่ การอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ยามเกิดภัยแล้ง น้ำท่วม เส้นทางคมนาคมชำรุด หรือปัญหาความเดือดร้อนด้านอื่นๆ ประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบในการดำเนินการแก้ไข เช่น ซ่อมแซมถนนทางการเกษตร ขุดลอกและขยายคลองน้ำ เป็นต้น ร่วมปฏิบัติหน้าที่แนะนำขั้นตอนการติดต่อราชการ ให้ราษฎรที่มาติดต่อราชการ ณ ที่ว่าการอำเภอโคกสูง แนะนำการขึ้นทะเบียนเกษตรกร การขอชดเชยเงินกรณีภัยแล้ง วาตภัย อุทกภัย และการรับเบี้ยผู้สูงอายุ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว และการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีการดำเนินการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศ ระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ แก่ราษฎร ผ่านสื่อต่างๆในหมู่บ้าน อาทิเช่น หอกระจายข่าวหมู่บ้าน เสียงตามสาย การประชุมประจำเดือน มีการรายงานเหตุการณ์ต่างๆในชุมชน ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เช่น กลุ่มปฏิบัติงานอำเภอโคกสูง กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอโคกสูง และหากเป็นงานเร่งด่วน จะใช้การโทรศัพท์แจ้งผู้บังคับบัญชาโดยตรง เพื่อสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที ได้ดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จนเกิดเป็นรูปธรรม และเกิดผลดีต่อทางราชการ และประชาชนในพื้นที่ เช่น การป้องกันการลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมาย การรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง